เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าขวานในโรงพยาบาลร้าง เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กมหาลัยกลุ่มหนึ่งจะให้ผู้เล่าเขาชื่อว่ายูมิสมัยยูมิเรียนมหาลัยปีหนึ่งยูมิมีเพื่อนอีกสามคนจะให้ชื่อว่าเอโกะบีทาโร่แล้วก็ซีเบะเอโกะกับบีทาโร่เนี่ยเป็นแฟนกันส่วนซีเบะก็คือเป็นเพื่อนในกลุ่มคือสี่คนเนี้ยชวนกันว่าจะไปลองของที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งในตัวเมืองเขตคันไซการเดินทางไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งนี้จะแบ่งเป็นอย่างนี้ยูมิจะนั่งรถของซีเบะส่วนเอโกะกับบีทาโร่จะซ้อนมอไซค์ไปด้วยกันทั้งสี่คนมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลร้างซึ่งต้องบอกว่าโรงพยาบาลร้างแห่งนี้มันอยู่ออกไปนอกเมืองนิดนึงเขาทั้งสี่คนเดินทางไปถึงเวลาประมาณตีหนึ่งพอไปถึงปุ๊บทั้งสี่คนรู้สึกสัมผัสได้เลยว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวและชวนขนลุกกับบรรยากาศรอบๆที่ดูวังเวงผิดปกติพวกเขามีไฟฉายคนละหนึ่งกระบอกนะทั้งสี่คนเกาะกลุ่มพากันเดินเข้าไปข้างในต้องบอกก่อนว่าโรงพยาบาลร้างแห่งนี้มันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องผีเยอะมากโดยเรื่องที่ลือกันหนาหูที่สุดก็คือวิญญาณที่อยู่ที่ชั้นสองพวกเขาสี่คนก็เลยคุยกันว่างั้นไปตรงนี้เลยแล้วกันขึ้นไปชั้นสองก่อนเลยทั้งสี่คนก็เดินทางเดินไปเรื่อยๆจนถึงโถงบริเวณทางเดินชั้นสองต้องบอกว่าตอนที่เขาไปอ่ะมันเป็นฤดูร้อนนะแต่โถงเนี่ยมันกลับเย็นผิดปกติเย็นจนตัวผู้เล่าอ่ะหรือคุณยูมิขนลุกไปทั้งตัวเหมือนมันมีลมเย็นๆพัดใส่อยู่ตลอดเวลาไม่รู้เพราะอะไรทั้งสี่คนตอนแรกที่ดูสนุกสนานกับการจะมาทดสอบความกล้าหรือล่าท้าผีเนาะแต่ตั้งแต่เข้ามาที่เนี่ยทั้งสี่คนเงียบเงียบแบบไม่คุยอะไรกันเลยมันมีแต่เสียงแบบต๊อกแตกต๊อกแตกคือเสียงเดินแล้วพอถึงโถงชั้นสองอย่างที่บอกพวกเขาก็ลอง ส่องไฟเนาะอยากจะดูรอบๆว่าเออมันเป็นยังไงบ้างคือโถงมันมืดมากจนการเอาไฟฉายส่องไปข้างหน้ามันเขาเรียกว่าอะไรไฟไม่สามารถส่องจนสว่างไปถึงข้างหน้าได้คือส่องไปแล้วก็ไม่เห็นอะไรระหว่างที่เขากำลังส่องอยู่นั้นก็มันเห็นเหมือนอะไรบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆจากด้านในของโถงทางเดินซึ่งตัวยูมิรู้สึกแล้วว่าเออมี something กำลังมานะแต่ว่าเธอก้าวเท้าไม่ออกอาจจะเป็นเพราะความกดดันจากไอ้สิ่งสิ่งนั้นที่กำลังเดินมาหรือบรรยากาศมันน่ากลัวมากจนทำให้เธอไม่มีแรงขยับตัวจังหวะนั้นเองซีเบะก็พูดมาว่าเฮ้ยพวกมึงเห็นป่าวว่าข้างหน้าเหมือนมีอะไรบางอย่างซึ่งยูมิตกใจประมาณว่าเอ้าซีเบะก็รู้สึกเหมือนตัวเองนี่หว่าอะไรเงี้ยทีเนี้ยคนอื่นก็เสริมต่อบีทาโร่ก็ถามต่อว่าเอ้ยพวกนายรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่ามันมีบางอย่างกำลังมาทางนี้ซึ่งจังหวะนั้นเองอ่ะเอโกะตะโกนเลยว่าอยู่ตรงนั้นแล้วรีบไปกันเถอะตัวยูมิขนลุกเลยขนลุกซู่เลยหลังจากได้ยินคำพูดว่าไปกันเถอะทั้งสี่คนรีบวิ่งหนีลงบันไดแบบไม่คิดชีวิตเลยระหว่างที่วิ่งหนีกันเองอยู่ดีๆไอบีทาโร่อ่ะกลับหยุดอยู่ตรงชานบันไดแบบนิ่งๆซึ่งทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยมึงทำอะไรลงมาดิรีบลงมาอยู่ดีๆไอบีทาโร่ก็แบบแป๊บคือทุกคนน่าจะนึกออกไอ้ตู้สีแดงๆที่มันไว้ใช้เวลา ดับเพลิงตู้กระจกที่เราต้องทุบเพื่อเอาขวานกับตัวพ่นดับเพลิงเวลาไฟไหม้อะไอ้ตรงชานพักบันไดนั้นอะมันดันมีไอ้ตู้เนี้ยไอ้ตู้แดงๆนี้อยู่คือบีทาโร่ก็เห็นตู้นี้เว้ยอยู่ดีๆบีทาโร่ก็พูดว่าเอาขวานอันนี้กลับไปเป็นที่ระลึกด้วยดีกว่าแล้วก็ทุบตู้แล้วก็หยิบขวานออกมาแล้วบีทาโร่ก็วิ่งถือขวานลงมาด้วยตัวยูมิรู้สึกแอบโกรธนิดๆกับการกระทำที่บีทาโร่ทำทำไมถึงทำอะไรแบบนี้โอเคเรามาพื้นที่ที่มันเป็นโรงพยาบาลร้างก็จริงแต่เราไม่ควรจะลบหลู่โดยการขโมยของไหมอะไรเงี้ยซึ่งโอเคพวกเขาสี่คนก็วิ่งหนีออกไปจนถึงรถพอทุกคนขึ้นรถสตาร์ทเตรียมจะออกจากโรงพยาบาลละต้องบอกว่าตอนขามาบีทาโร่เป็นคนนำทางมาส่วนซีเบะที่ขับรถอีกคันหนึ่งก็ไม่ได้รู้ทางก็เลยส่งสัญญาณให้บีทาโร่ประมาณว่าเฮ้ยนำก่อนเลยเดี๋ยวขับตามซีเบะก็ขับตามบีทาโร่ไปเรื่อยๆแต่ไม่รู้ทำไมบีทาโร่ขี่มอเตอร์ไซค์เร็วมากเร็วกว่าปกติแบบมากๆเลย เร็วจนรถของซีเบะจะตามไม่ทันต้องบอกก่อนนะว่าบีทาโร่ไม่ได้เป็นนักแข่งรถนักแข่งมอเตอร์ไซค์หรืออะไรเลยเป็นแค่คนขี่มอเตอร์ไซค์ธรรมดาซึ่งมันมีหลายโค้งเลยที่บีทาโร่มันเทโค้งจนเหมือนจะหลุดโค้งซีเบะก็เลยพูดกับคุณยูมิเนาะประมาณว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนที่บีทาโร่มันมีอาการแบบนั้นตอนที่ชานพักบันไดมันแปลกๆปะวะทำไมมันถึงอยากได้ขวานอะไรประมาณเนี้ยซึ่งยูมิก็พูดทำนองเดียวกันประมาณว่าจริงแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็มาขี่มอไซค์หวาดเสียวอีกน่ากลัวว่ะซีเบะเห็นแล้วว่าท่าไม่ดีก็เลยตบไฟสูงใส่บีทาโร่ประมาณเป็นสัญญาณประมาณว่าเฮ้ยจอดรถก่อนจอดรถก่อนโชคดีที่บีทาโร่ยังคงจอดที่ไหลทางซีเบะก็เลยขับรถไปประกบข้างๆแล้วก็แบบเฮ้ยมึงมึงขี่เร็วไปเป้าอันตรายนะเว้ยขี่ช้าลงหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในขณะนั้นเองอะตัวเอโกะลงจากมอไซค์มาแล้วยืนแบบตัวสั่นด้วยความกลัวอยู่ข้างๆรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งบีทาโร่ก็ไม่ได้มีอาการว่าฟังในสิ่งที่เพื่อนเตือนกลับลงจากรถมาแล้วก็เปิดเบาะตัวเองหยิบขวานขึ้นมาจากใต้เบาะด้วยซ้ำแล้วก็เอาขวานเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วก็หัวเราะแบบฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอาขวานไล่ฟันแบบฟันมั่วซั่วเลยแล้วก็พูดประมาณว่าหรือขวานที่มีผีสิงอยู่ในขวานวะอะไรประมาณเนี้ยแบบซึ่งซีเบะเห็นว่าท่าไม่ดีละก็เลยรีบพุ่งเข้าไปชาร์จเพื่อนแล้วก็แย่งขวานออกมาแล้วก็โยนขวานเนี่ยทิ้งไปที่พุ่มไม้เลยแล้วก็แบบโมโหอ่ะมึงเลิกเล่นเดี๋ยวนี้เลยนะอันนั้นเริ่มไม่ตลกละมึงเล่นเกินไปละคือทุกคนโมโหบีทาโร่มากซึ่งบีทาโร่ก็เหมือนเดิมไม่ได้แสดงท่าทีว่าแบบฟังเพื่อนหรืออะไรเลยแถมยังแบบฮัมเพลงในลำคอเหมือนเหมือนคนไม่สนใจอ่ะซึ่งโอเคทุกคนรู้สึกไม่ดีกับท่าทีของบีทาโร่ละก็เลยบอกเอโกะเนาะที่เป็นแฟนของบีทาโร่ประมาณว่าเฮ้ยขึ้นรถซีเบะมาเหอะเดี๋ยวไปส่งที่บ้านซีเบะก็เลยบอกบีทาโร่ว่ามึงขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปคนเดียวเลยเดี๋ยวกูไปส่งเอโกะที่บ้านให้คืนนั้นเองบีทาโร่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านด้วยความเร็วปกติหลังจากคืนนั้นมันจบลงผ่านไป สองสาม วันยูมิกับเพื่อนกลุ่มเดิมไอ้สี่คนเนี่ยก็เจอกันที่มหาวิทยาลัยซึ่งวันเนี้ยบีทาโร่กลับมาเป็นปกติละเป็นบีทาโร่คนเดิมกลายเป็นว่าทุกคนก็ถามประมาณว่าเฮ้ยคืนนั้นมึงเป็นอะไรวะบีทาโร่กลับบอกว่าจำไม่ได้ว่ะว่าตัวเองเป็นอะไรรู้สึกแค่ว่าความจำเดียวที่จำได้คือคืนนั้นอะตอนจะวิ่งลงจากบันไดคือกลัวมากกลัวจนสติแตกเขาจำได้แค่นั้นหลังจากนั้นคือเขาจำอะไรไม่ได้ละทุกคนก็เลยคุยกันว่าน่าจะเป็นเพราะไอ้สิ่งที่กำลัง เดินเข้ามาพวกเขาจากตรงโถงชั้นสองอ่ะอาจจะเข้าสิงที่บีทาโร่หรืออาจจะเป็นอาถรรพ์ที่อยู่ในขวานจริงๆก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดมันยังไม่จบมันมี side story ต่อไปอีกนิดหนึ่งก็คือในปีเดียวกันนั่นแหละช่วงใกล้ๆหมดฤดูร้อนหรือผ่านมาประมาณ สองสาม เดือนอะไรเงี้ยยูมิคนเดิมเลยกับเพื่อนอีกสองคนก็คือมิกะกับดีซุเคะมิกะยูมิดีซุเคะกำลังนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งระหว่างนั่งกินข้าวเนี่ยยูมิก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไปล่าท้าผีที่โรงพยาบาลร้างเนาะคือเรื่องตะแกะที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละให้กับเพื่อนสองคนนี้ฟังเล่าแบบไม่ได้คิดอะไรกะว่าเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็สบจังหวะให้เล่าเรื่องนี้พอดีก็เลยเล่าให้เพื่อนสองคนฟังมันดันกลายเป็นว่าไปกระตุ้นต่อมความอยากไปลองของของไอ้สองคนนี้ไอ้สองคนนี้ก็ลบเล้าประมาณว่าพาไปหน่อยสิพาไปหน่อยสิไอ้ยูมิก็ยืนการเลยว่าไม่ได้ไม่เอาอันตรายคือตัวเองอะไปเจอประสบการณ์ขนาดนั้นไปแล้วก็ไม่อยากจะพาเพื่อนไปเนาะแต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ฟังขยันขยอว่าจะให้ไปจะไปให้ได้ไปกันตอนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปเลยยูมิก็ทนลูกตื้อเพื่อนไม่ไหวก็อ่ะโอเคไปก็ไปวะแต่ถ้าจะไปมีเงื่อนไขตามนี้นะหนึ่งตัวยูมิจะไม่เข้าไปในโรงพยาบาลด้วยสองถ้าขึ้นไปที่ชั้นสองห้ามเดินไปจนสุดบันได หรือเรียกง่ายๆว่าห้ามเหยียบโถงทางเดินชั้นสองเด็ดขาดคือให้ดูอยู่แค่บันไดขั้นสุดท้ายแล้วกลับสามห้ามหยิบอะไรกลับมาด้วยเด็ดขาดข้อสี่ตอนขากลับต้องให้ตัวยูมิเป็นคนขับรถเท่านั้นทั้งสองคนของเพื่อนของยูมิก็โอเคตกลงตกลงด้วยทุกข้อเอาตามนั้นแหละทั้งสามคนก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลร้างกันพอไปถึงปั๊บยูมิบอกว่าโอเคตามข้อตกลงข้อแรกกูจะอยู่บนรถนะมึงสองคนลงไปกันเลยมิกะกับดีซูเคะก็หยิบไฟฉายคนละอันแล้วก็เดินเข้าโรงพยาบาลไปแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะโรงพยาบาลร้างอ่ะพอมันจอดรถอยู่คนเดียวคันเดียวโดดๆมันกลายเป็นว่าน่ากลัวกว่าไปล่าท้าผีกับเพื่อนสามคนข้างในอีกอ่ะก็เลยเปิดประตูรถแล้วก็ตะโกนมึงมึงรอกูด้วยรอกูด้วยกูไปด้วยก็วิ่ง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 ตามเพื่อนไปซึ่งพอไปถึงเพื่อนก็บ่นประมาณว่าอยู่คนเดียวในรถมันน่ากลัวกว่าอีกอะไรเงี้ยแต่โอเคยูมิก็ย้ำอีกว่าพอเข้าไปดูข้างในแล้วกลับเลยนะซึ่งทุกคนก็เออรู้แล้วหน้าอะไรเงี้ยเหมือนเดิมพอเข้าไปในโรงพยาบาลบรรยากาศข้างในมันก็ดูน่ากลัววังเวงแล้วก็อากาศเย็นจนทำให้ขนลุกตลอดเวลาเหมือนเดิมซึ่งพอยิ่งเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆความทรงจำที่มันน่ากลัวในคืนนั้นของยูมิก็กลับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆตามระยะเวลาที่ที่เธอเดินเข้าไปเหมือนกันจนยูมิก็เลยหันไปเช็คสีหน้าเพื่อนว่าเอาไงกันต่ออะไรเงี้ย สีหน้าของมิกะและดีซูเคะมีสีหน้าที่ตื่นเต้นและดูสนุกสนานมากแบบว่าไปแน่ไอ้สองคนเนี้ยไปแน่ๆยังไงก็ไปต่อทั้งสามคนก็เลยเดินขึ้นบันไดจะไปชั้นสองพอเดินขึ้นชั้นสองปุ๊บจนถึงขั้นสุดท้ายก่อนจะเหยียบโถงทางเดินก็เริ่มมีการคุยกันแล้วเออว่ะที่นี่แม่งน่ากลัวจริงว่ะอีกคนนึงก็ตอบประมาณว่าเออน่ากลัวน่ากลัวมากเลยดีซูเคะกับมิกะก็เลยเหยียบที่บันไดขั้นสุดท้ายแล้วก็ยื่นหน้าไปที่โถงทางเดินบริเวณชั้นสองซึ่งตอนนั้นเองยูมิไม่เดินยื่นหน้าขึ้นไปด้วยยูมิรอที่ชานพักบันไดแล้วก็พูดประมาณว่าพอแล้วมั้ง กลับกันเถอะทั้งสองก็โอเคกลับกันเถอะจังหวะนั้นเองตอนที่กำลังเดินลงบันไดมามันก็จะต้องผ่านชานพักบันไดอันเดิมที่อย่างที่บอกว่ามันจะมีไอ้ตู้แดงๆที่เก็บขวานใช่ไหมซึ่งยูมิก็หันไปเห็นไอ้ตู้แดงๆนี้ก็เลยนึกได้อยากเล่าให้เพื่อนฟังว่านี่ไงขวานอันนี้ไงที่บีทาโร่เอากลับไปด้วยอ่ะมิกะกับดีสเคะก็ประมาณว่าอ๋อขวานอันนี้เองเหรอโอ้โหเออก็ดูไม่น่าจะเอากลับไปด้วยจริงๆแหละจังหวะนั้นเองอ่ะยูมิคิดขึ้นได้ว่าเฮ้ย วันนั้นน่ะไอซีเพื่อนเขาอ่ะเขวี้ยงแย่งขวานจากมือบีแล้วทิ้งเข้าป่าไปแล้วนี่หว่าแล้วทำไมขวานมาถึงยังกลับมาเก็บในตู้ได้วะจังหวะนั้นเองที่เขากำลังคิดแบบเนี้ยมิกะก็พูดขึ้นมาประมาณว่าเดี๋ยวนะที่เธอเล่าอ่ะ คือซีเบะโยนขวานทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรอซึ่งหลังจากนั้นทั้งสามคนคิดได้ก็สับเลยสับไปที่รถทันทีสตาร์ทรถและขับกลับบ้านทันทียูมิพูดเลยว่าเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนขับรถกลับมา รู้แค่ตัดภาพใหม่ทีทั้งสามคนนั่งตัวสั่นกอดกันอยู่ที่บ้านมิกะแล้วหลังจากคืนนั้นเธอก็อยู่คนเดียวไม่ได้ไปอีกประมาณหนึ่งเดือนเลยเธอกลับคิดว่าที่เนี่ยของจริงคือเธอไปสองครั้งก็เจอสองครั้งเลยจบจ้า